เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันนะครับ ก็ผม Teerapop Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อี พี เอ่อ สี่สิบสามมั้งเฮ้ยสี่สิบสี่มั้งไม่รู้ ไอ พี ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก แล้วถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคต่อไปตรงกลาง นี่ก็จะเป็นทอง ลงไปเอาทองกัน ตีครับมันยิ่งตกแล้ววะอยู่ เราอยู่สีอะไรวะลืม โอ้ยตายเลย เราอยู่สีเหลือง โอ้โหเมื่อกี้ ทองโคตรเยอะ เชื่อ ไป จะกลัวทำไม ในเมื่อเรามีหัวใจนักสู้ อ้าวเย่ชนะ ดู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  ดูดูดู ไปบุกสีเลย ย่าอาบน้ำอยู่ เรียบร้อยครับเตียงสีเขียว เอาไปล่ะ ไว้ไว้ไว้กาไว้กา ไว้กาไว้กา เริ่มอุดเตียงครับ อันนี้เหมือนการแก้แค้นให้พี่เต้ นะครับในมินิเกมอันนั้นที่พี่เต้อยู่สีเหลือง และสีเขียวมันมาทุบเตียงพี่เต้ ผมแก้แค้นให้พี่เต้แล้วนะ แดกบอก ไปพร้อมลุย เดี๋ยวเดี๋ยว สีต่อไปก็จะเป็นสีแดง ที่จะต้อง จบ โอ้ สีแดง ออกจากบ้านมาหลายคนเกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ติดติดอะไร เฮ้ย อุ้ย ไม่อยู่บ้านก็เสร็จสิครับ ไม่อยู่บ้านก็เสร็จสิครับ น้อยอะไรซอมบี้ ตีกูไม่ได้กูอยู่ในใยแมงมุม วาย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 ตีไม่ได้กูอยู่ในใยแมงมุม ตีไม่ได้อยู่ในใยแมงมุม ตีไม่ได้ ตีไม่ได้กูอยู่ในใยแมงมุม ตีไม่ได้ จังหวะนี้แหละ โอ้ย ต้องกลับมาอยู่สีเหลืองใหม่ ดูเหมือนว่าเราต้องใช้ที่ขุดเหล็ก เพื่อความขุดเร็วนะครับ ขอที่ขุดเหล็กกับ กับบล็อก นะครับ ไปเลย สำหรับเกิดสุบาเบ จู๊ น้ำเงินเหรอ เอาน้ำเงินก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเหมือนว่าน้ำเงินจะง่ายกว่า เพราะน้ำเงินแม่งไม่ค่อยมีคนอยู่ฐานเลย ทีมก็ไม่ work นะครับ อะไรทีมไม่ work มันก็จะ แพ้แพ้ทุกที่แหละ เข้าใจไหมอย่างสีน้ำเงินเนี่ย ตีกันตั้งหลายคนแต่ไม่มีดาบ โดนทุบ
ใครเป็นคนกุญแจออกไป
เออ
กุญแจมันเคยอยู่ในนี้ บอกว่าเวลาปิดน่ะ ให้กดให้จับดูก่อน
โอ
มึงไม่เคยมีความรอบคอบอะไรกันสักอย่าง
เค เล่นต่อ อนุญาตโดนตาแล้ว
หยิบออกก็ไม่เคยที่จะเก็บที่
มา สีต่อไปก็น่าจะเป็นสีแดงนะ เราทุบมาสีแล้วเนี่ย ขอ pickaxe เหล็ก กับเหล็ก ไม้ stick บล็อก เคอรี่ ปลาทุบสวรรค์กับปืนลูกซอง ไปเลย ไปสีแดง สีแดงเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย สีแดงแรงสามเท่าเหรอ พี่เต้บอก สีแดงเขาแรงสามเท่าครับ โอเค แรงจริงเปล่าอยากจะรู้แรงจริงเปล่า เฮ้ยลงมาลึกเกิน แรงจริงเปล่า โอ้ไม่แรงจริงนี่หว่าโดนทุบเตียงแล้ว เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ปะล่ะ เดเด กูออกได้อะกูฉลาดกูมีบิ๊กแอค จัดการไอ้เกาะเพชรก่อนเลยก็แล้วกัน โอเค เห็นอยู่แวบๆไปไหนแล้วสีแดง เฮ้ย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  มีคนจะไปสีเรา อ๋อเพื่อนอยู่ฐาน เฮ้ย โดนกับดัก จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย เพื่อนโปรบินเหรอ อ๋อดีแล้วแหลกออกไปซะ โปรบินอะ เดี๋ยวสีอะไรอีกอะ อ้าวก็คนหมดแล้วนี่ อ้าวเย้ชนะแล้ว จี จี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย